สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่วิเคราะห์เช้า 5 นาทีกับ Crypto Teller ก็เป็นช่วงของการสอนวิเคราะห์ราคา Bitcoin Ethereum BNB Cardano มาดูกันว่าในวันนี้เป็นยังไงกันบ้างเพราะคลิปนี้เป็นเพียงการสอนวิเคราะห์กราฟว่าไปตามกราฟเท่านั้นไม่ได้เป็นการชี้ชวนในการลงทุนแต่อย่างใดนะครับมาเริ่มกันเลยดีกว่า ก็วันนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นข่าวที่ดีนะครับเพราะว่าเงินเนี่ยไหลเข้ามาในตลาดคริปโตในช่วงเช้าวันนี้นะครับก็มาว่าเนี่ยโอ้โห ผวากันเลยนะครับ Bitcoin หลุดแนวรับนะ <laughs> ก็มาดูกันว่าเนี่ยวันนี้เป็นยังไงกันนะแต่ก่อนที่จะเข้าสู่การวิเคราะห์กราฟประชาสัมพันธ์ข่าวนิดนึงนะครับสำหรับใครที่ต้องการเรียนนะครับ Fundamental Course นะครับปูพื้นฐานการลงทุนนะครับปูพื้นฐานว่าไอ้คริปโตคืออะไร Bitcoin คืออะไรนะครับก็สามารถไปลงทะเบียนได้ที่หน้าแฟนเพจของผมเลยนะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ในคอมเมนต์ในคลิปนี้นะครับส่วนถ้าเกิดใครเนี่ยนะครับเปิดบัญชี Stang Pro แล้วนะครับยืนยันตัวตนเรียบร้อยแล้วก่อนเข้าคลาสนะครับก็มีโอกาสนะครับรับของพิเศษนะครับมีสิทธิพิเศษในคลาสนั้นด้วยนะครับแต่สำหรับใครที่ยังไม่มีก็สมัครผ่านลิงก์ของผมแล้วก็ไปยืนยันตัวตนให้เรียบร้อยก่อนที่จะเริ่มคอร์สนี้นะครับก็เป็นคอร์สฟรีนะเริ่มวันจันทร์ที่ 16 เวลา1 ทุ่มตรงถึง 3 ทุ่มตรงนะครับฟังจบแค่นี้นะครับ1 ทุ่มถึง 3 ทุ่มเนี่ยคุณเข้าใจแล้วว่าพื้นฐานเนี่ยมันคืออะไรบ้างนะครับคอร์สเดียวจบนะครับ ก็อย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจก็ฝากแชร์ให้เพื่อนๆเห็นกันด้วยนะครับเดี๋ยวมาอัปเดตบอทนิดนึงนะครับ Bitkub เป็นยังไงบ้างนะครับช่วงนี้ BNB มันพุ่งกระฉูดเลยนะครับ <laughs> นะครับอันนี้ก็เป็นพอร์ตบอทของผมใช่ไหมครับ มาดูกัน โอเคเนี่ย30 วันบวกมา 10% ละ <laughs> ก็โอเคนะมาครับเริ่มกันที่อะไรล่ะนะครับเริ่มกันที่อะไรดีนะเริ่มกันที่นี้แล้วกันมูลค่าทรัพย์สินนะครับก็เริ่มต้น630 เหรียญนะครับก็เห็นไหมก็มันไม่ได้หวือหวานะครับก็โตมาเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเป็นบอทเทรดที่ความเสี่ยงต่ำนะครับเน้นให้เงินทุนเราปลอดภัยคือคุณก็จะค่อนข้างจะได้ยินคำนี้ใช่ไหม high risk high return นะครับแต่ Bitkub เนี่ยเป็นตัวบอทเทรดที่อย่างน้อยความเสี่ยงมันต่ำเนี่ยแต่กำไรเนี่ยก็สมเหตุสมผลนะครับไม่ได้มากไม่ได้น้อยจนเกินไปนะก็ดูนะเนี่ยผมเปิดมาเดือนกว่าๆเนี่ยจาก630นะครับปัจจุบันเนี่ยก็ขึ้นมา780นะครับก็บวกมา130เหรียญนะครับ130เหรียญก็โอ้ถือว่าใช้ได้นะครับใช้ได้นะอันนี้ผมใช้เงินทุนเริ่มต้นที่จะรันบอท650เหรียญเลยนะครับก็ประมาณนี้นะไม่รู้จะพูดอะไรนะครับก็มันก็นะครับเรื่อยๆเนี่ยมันก็ค่อยๆขึ้นเนี่ยถ้าเพื่อนๆเห็นเนี่ยมันไม่ได้กราฟแบบโอ้โหชันมากๆนะครับมันก็ค่อยๆขึ้นตามสภาวะตลาดนะครับถ้าช่วงไหนดี เราก็ได้เยอะแต่ช่วงไหนแบบเอ้ยกราฟมันไม่ค่อยสวิงตัวเลยนะครับหรือมันขึ้นน้อยเนี่ยมันก็จะได้น้อยกว่านี้นั่นเองนะครับส่วนประวัติเทรดนะครับมาดู BNB กันนิดนึง ไอ้เมื่อวานใน BNB มันย่อไปใช่ไหมวันที่ 12 นะครับวันที่ 12 เนี่ย BNB ย่อไปเขาก็ช้อนซื้อและไว้2ออเดอร์นะครับพอวันนี้กราฟมันขึ้นกลับไปใหม่นะครับเห็นไหม A372 เนี่ยมันก็ถูกขายไปที่ 389 แล้วนะครับส่วนไอ้ไม้ที่ซื้อไว้ 384 เนี่ยรอกราฟ rebound ขึ้นไปก่อนแล้วเดี๋ยวเขาก็จะไปซื้อด้านบนเพราะว่าบอทเนี่ยมันไม่ได้รู้หรอกนะครับว่ากราฟมันเป็นยังไงต่อมันรู้แค่เฮ้ยพอมันลงมาถึงจุดนึงเนี่ยสมมติจาก 398 ที่มันขายเก็บกำไรกันไปเนี่ยมันย่อลงมาที่ 384 มันได้รับสัญญาแล้วเฮ้ยตรงเนี้ยกราฟมันน่าจะขึ้นนะมันก็จะซื้อไว้แต่กราฟมันลงต่อก็ไม่เป็นไรนะครับลงไปเลยนะครับลงชั้นมีเงินไว้เตรียมช้อนลงไปถึง 372 เอ้ยมีสัญญาณซื้อแล้วก็ช้อนซื้อไว้นะครับพอกราฟมัน rebound เนี่ยไอ้2ก้อนเนี่ยนะครับมันก็จะถูกขายในราคาที่แพงกว่าของตัวมันเองนะครับสำหรับตัวบอทนะ ก็ชิวๆไปนะครับเดี๋ยวรอวันที่ประมาณอาทิตย์หน้านะครับประมาณอีก2อาทิตย์นะเดี๋ยวผมมารีวิว2เดือนเป็นยังไงบ้างนะครับก็เอาให้ดูภาพรวมกันแบบนี้ไปก่อนนะครับมาดู Bitcoin กันดีกว่านะ Bitcoin กันดีกว่า นะ จริงๆเนี่ยผมอยากพูดภาพ week มานานแล้วอะผมลืมพูดภาพ week นะครับภาพ week สำคัญมากๆนะมาดูภาพ week กันนะครับ มา คืออย่างนี้นะครับสิ่งที่ผมอยากให้เพื่อนๆดูในภาพ Time Frame Week คือ ตรงนี้นะ เอาให้ใต้ไปอยู่ข้างบนคือสังเกตเห็นเรื่องของแท่งเทียนก่อนแล้วกันนะครับก็หลังจากที่ตัวของภาพ week เนี่ยนะครับมัน sideway อยู่ 2 ในกล่องนี้ใช่ไหมครับ ประมาณ 30,000 ถึง 40,000 sideway อยู่ในกล่องนี้เกิดการ breakout ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมค่อนข้างกังวลนะครับและคาดว่ามันอาจจะเป็นแบบนี้ก็คือว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราไปมองดีๆเนี่ยนะครับจริงไม่จริงว่ามันจะขึ้นแรงได้ขนาดนี้เลยเหรอ มันขึ้นแรงติดต่อกัน4 week นะครับถ้าเกิดไอ้แท่งนี้มันปิดเป็นแท่งสีเขียวนะ เนี่ยมันขึ้นติดต่อกัน4 week เลยนะครับเดี๋ยวปิดที golden เนี่ย ติดต่อกันเลยนะครับซึ่งที่สำคัญคือมันขึ้นมามากนะครับจนยังไม่ได้มีการ confirm เลยว่าเฮ้ยไอ้ที่ฉันขึ้นมาเนี่ยมันจะมีการย่อเพื่อไปต่อหรือเปล่านะครับดังนั้นถ้าแท่งในไออาทิตย์เนี้ยนะครับมันปิดสวนเนี่ยผมก็คิดแล้วก็มองว่าสัก 1-2 อาทิตย์หน้าเนี่ยอาจจะมีแท่งแดงขึ้นมาหรือจะเป็น doji ก็ได้นะครับเพื่อที่จะปกติแล้วเวลาที่จะเบรกเส้นกลาง Bollinger Band มันเนี่ยจริงไหมครับที่จะมีการเบรกนะครับเบรกเสร็จปุ๊บย่อ แล้วก็ไปต่อแบบนี้เพื่อ confirm การเป็นขาขึ้นใช่ไหม ผมก็เลยคิดว่าพอภาพ week เป็นอย่างเงี้ย ไอ้ต้องระวังตัวนะครับว่าอาจจะมีการย่อได้นะในอาทิตย์หน้า มาต่อกันนะครับ <laughs> เป็นหวัดนะครับขออภัย มา ครับก็ดูจากตัวของ Bollinger Band นะครับมัน อย่างที่บอกไปนะอาจจะมีการย่อได้นะครับดูจาก MACD ตรงนี้นะครับ MACD ตรงนี้ มันเป็นแท่งสีเขียวเข้มตรงนี้นะครับก็ถ้าเกิดปิดสีเขียวเข้มเนี่ยก็ค่อนข้างสวยแล้วนะครับค่อนข้างสวยแล้วก็ต้องรอปิดแท่งวันจันทร์นะปิดแท่งวันจันทร์ว่าไอ้แท่งนี้เป็นยังไงบ้างนะครับแต่ภาพรวมผมมองว่าโอเคถึงแม้ว่าภาพ week มันเบรกเส้นกลางมาแล้วแหละนะครับแต่จำเป็นนะครับต้องมีการลงมา confirm ก่อนไหมนะครับแล้วค่อยไปต่อถึงจะไปได้ไกลนะครับถ้าเกิดมันเบรกขึ้นไปเลยแบบนี้นะผมไม่อยากให้เห็นภาพอย่างนี้เลยนะครับคือมันแบบ เปลี่ยนกลับเทรนปุ๊บพุ่งขึ้นไปเลยแบบเนี้ยมันพุ่งขึ้นได้เร็วครับเร็วคือ 1-2 แท่งประมาณแท่งถัดไปเนี่ยมันจะพุ่งขึ้นสูงมากเลยนะครับแต่มันไปได้แป๊บเดียวไม่กี่วิมันก็จะร่วงลงมาตามความแรงที่มันขึ้นลงไปนะครับแต่ในมุมมอง กับการขับถ้าภาพวิกมันเป็นอย่างนี้ล่ะฉันค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับแบบนี้นะครับมันไปได้สูงมากๆเลยนะครับไปได้นาน ผมไม่อยากให้เกิดภาพนี้มากกว่านะครับดังนั้นภาพ time frame week ก็จะเป็น time frame ที่เราควรจะมาจับตามองเขานะครับว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับก็คิดว่าควรจะย่อมาก่อนแล้วค่อยไปต่อนะครับค่อยเนี่ยอย่างแบบนี้นะครับในอดีตเห็นไหม เขาเบรกขึ้นมาเส้นกลาง Bollinger Band ปุ๊บมีการพัก sideway นะครับพัก sideway แล้วค่อยเลือกทางไปต่อแบบเนี้ยสวยนะครับสวยนะ เนี่ยแต่ถ้าเกิดมันกลับเทรนแบบนี้นะครับผมไม่อยากให้เห็นเลยนะคือมันเบรกขึ้นมาปุ๊บนะครับไปยาวเลยนะครับพอไปยาวอย่างเงี้ยนะครับก็ลงยาวเหมือนกันอย่างเงี้ยนะครับไม่อยากให้เกิดภาพนี้นะครับอยากให้เกิดภาพที่2มากกว่านะ ภาพที่มัน ตรงนี้ใช่ไหม เนี่ยเบรกเบรกย่อเด้งแล้วเด้งไปไกลเลยแบบนี้มากกว่านะครับมาดูภาพ week กันเพียงพอแล้วนะครับมาดูภาพ day กันดีกว่า เนี่ยมาดูกราฟที่เราดูกันทุกวันนะครับมา ภาพ day เมื่อวานปิดเป็นแท่งสีแดงนะครับก็หลังจากที่ชนแนวต้านเนี่ยนะครับก็โอ้ลงมาย่อตัวตามระเบียบนะครับลงมา ย่อตัวตามระเบียบโอเค และที่ผมเห็นอีกหนึ่งอย่างก็คือมันน่าจะเป็นการ confirm แล้วแหละนะครับว่ามันเกิด bearish หรือเปล่า เกิด bearish หรือเปล่านะครับตรงนี้ ในภาพ day นะครับในภาพ day ปุ๊บ เนี่ยยอดนี้กับยอดนี้ นะครับดูเหมือนนะว่าภาพ time frame day เนี่ย ก็น่าจะเป็นการ confirm แล้วแหละนะครับว่าเกิด bearish divergence ก็ up trend ช่วงเนี้ย จะกลายเป็น sideway หรือ downtrend ได้นะครับอาจจะเปลี่ยนเทรนนะสำหรับการที่เจอ bearish divergence ตรงนี้นะครับในภาพ time frame day ก็มองว่า อาจจะต้องพักตัวกันก่อนนะครับมันขึ้นมาแรงซะเหลือเกินนะครับการพักตัวลงมาก่อนก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับไม่ใช่เรื่องแปลกนะมาดูภาพ4ชั่วโมงกันนะครับเมื่อวานนี้โอ้โหผมนี่ครับตื่นเต้นกันสุดๆนะครับตื่นเต้นกันสุดๆเลยนะครับคืออะไรคือ Bitcoin ที่เราเฝ้ารอดูกันใช่ไหมครับว่าเฮ้ย Bitcoin เนี่ยมันมีเส้นตรงนี้นะเนี่ยกดอยู่นะครับในภาพ4ชั่วโมงเนี่ย นะกดตรงนี้ไว้อยู่นะครับ สำหรับ RSI พอดูตัวของแท่งเทียนเนี่ยโอ้โหนะครับ นายขึ้นไป sideway เติมน้ำมันเนี่ยแต่นายไม่ต้องหลุดลงมาข้างล่างก็ได้นะครับ sideway อยู่ที่ 46,800 นะครับขอบบนขอบล่างอยู่ที่ 44,800 และที่สำคัญนะครับผมบอกไว้แล้วเฮ้ยเมื่อวานเนี่ยมันดูทรงว่าจะหลุดนะดูในไลฟ์นะครับดูในไลฟ์ แต่นะครับแต่ในไลฟ์ผมบอกว่าเฮ้ยวันนั้นเนี่ยเราเห็นแค่แท่งนี้นะครับเราเห็นแท่งประมาณนี้เนี่ยประมาณ3ทุ่ม เห็นแค่แท่งนี้เอง นะเราบอกอะไรไม่ได้เลยนะครับว่ามันจะยังไงต่อนะครับมันจะยังไงต่อ ดังนั้นเนี่ยผมก็เลยมองว่าเอ้ยเวลาเขาเบรกแนวต้านเนี่ยถ้าไม่ใช่การเบรกย่อไปเนี่ยตอนนี้กำลังย่อขึ้นไปอยู่ใช่ไหมครับแล้วไม่สามารถทำลายแนวต้านตรงนี้กลับไปยืนอยู่ในกล่องเดิมเขาได้นะครับมีสิทธิ์ที่เป็นการเบรกย่อเด้งลงข้างล่างแบบนี้นะครับตอนนี้ นะครับก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่ามันจะกลับเทรนได้ไหมในภาพ1ชั่วโมงถ้ากลับเทรนไม่ได้นะครับอันนี้จะเป็นการขึ้นเพื่อลง ต่อนะครับแต่ในมุมมองกลับกันนะครับในมุมมองกลับกันถ้าเกิดเขาสามารถทำลายแนวต้านตรงนี้ได้นะครับผ่าน 44,800 ปิดแท่งเทียนสวยๆได้จะเป็นการเบรกย่อเด้งแบบนี้นะครับแต่ภาพของ1ชั่วโมงนะก็ต้องมาลุ้นกันว่าวันนี้เขาจะเอาอย่างไงนะครับวันนี้เขาจะเอาอย่างไง แล้วก็มาดูภาพใน4ชั่วโมงกันนะครับ4ชั่วโมงนะครับก็โอ้โหพักตัวอยู่นะครับหลุดเส้นกลาง Bollinger Band ไปเลยนะครับน่าจะย่อมาที่ 23% หรือเปล่านะย่อมาที่ 23% หรือเปล่า ดูซิ ปึ๊บ นะครับย่อมาประมาณ 23% แล้วก็มีแรงซื้อผลักดันกลับเข้าไปนะโอเคนะครับยังไงก็ตามเนี่ยบิตคอยน์ถ้าจะร่วงนะครับผมคิดว่าถ้าร่วงไม่หลุดเส้นสีเหลืองนะครับเส้นสีเหลืองนะครับเอางี้ดีกว่าถ้าร่วงดีที่สุดนะร่วงไม่หลุด 43,200 หรือเส้น 38.2% แต่ถ้าดีน้อยลงมาหน่อยเนี่ยคือไม่หลุดเส้นสีเหลืองที่เขายกโลบิตคอยน์มาอยู่เห็นไหมเนี่ยเส้นเนี้ยยกโลมาอยู่ไม่หลุดตรงนี้ก็ยังโอเคนะครับ อันนี้คือภาพ4ชั่วโมงนะแต่พอมาดูในภาพราย1ชั่วโมงเนี่ยสิ่งที่เราสังเกตได้อย่างชัดเจนเลยนะครับคือตอนนี้กำลัง เลือกทางแล้วนะครับว่า Bitcoin เนี่ยมันจะเป็นการขึ้นเพื่อกลับเทรนนะครับกลับเทรนไปด้านบน หรือการขึ้นที่ไปทดสอบแนวต้านตรงนี้เป็นการขึ้นเพื่อลงต่อนะครับถ้าเกิดขึ้นเพื่อลงต่อเนี่ยก็แนวรับของเขา 43,200 40,200 เหรียญนะครับสำหรับ Bitcoin ตัวนี้ก็ต้องมาติดตามกันนะว่าภาพ1ชั่วโมงเนี่ยนะครับจะกลับเทรนได้ไหมถ้ากลับเทรนได้นะครับภาพใหญ่ๆเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเป็นทรงสวยมากขึ้นแต่ถ้าลงต่อนะครับก็จะลงกันต่อเลยนะครับ <laughs> ช่วงบ่ายก็จะแดงๆกันนะครับBitcoin ก็จะประมาณนี้นะตัวของ BNB นะครับ BNB โหย Cardano นี่บวกกัน 2% นะครับ <laughs> Cardano นี่ขึ้นแรงกว่าเพื่อนๆเลยนะช่วงนี้เป็นพระเอกนะครับ BNB ภาพ Day นะครับก็ยังสังเกตเห็นนะครับว่าโอเคเขาไม่ได้มีสัญญาณกลับตัวลงแต่อย่างใดนะครับยังเป็นการขึ้นที่แข็งแรงอยู่เลยนะครับสังเกตจาก MACD ตรงนี้ยังเป็นแท่งสีเขียวเข้มเป็น blue column อยู่เลยนะครับก็ยังมีแรงที่จะขึ้นไปต่อในภาพ Time Frame Day นะครับแต่เมื่อวานเนี่ยมีการที่เรียกว่าขึ้นไปติดแนวต้านย่อลงมาก่อนวันหนึ่งแล้วเดี๋ยวเนี่ยกำลังจะไปต่อแล้วนะครับในภาพ Day ก็สวยงามนะครับน้ำเสียงผมก็จะตื่นเต้นหน่อยนะครับผมลูกรักนะครับ <laughs> ลูกรักของผมเนี่ยกำลังจะกลับไปอยู่ที่เดิมนะครับ <laughs> ขอให้ไป6 6อะไรนะ600เหรียญเร็วๆนะครับ <laughs> ใครดอยอยู่นะครับก็รถ BNB กำลังขึ้นไปรับนะครับนี่นะครับมา4ชั่วโมงเป็นยังไงนะครับ4ชั่วโมงเนี่ยถึงแม้ว่ามีการย่อลงมาที่380เหรียญนะครับเป็นแนวต้านเป็นแนวรับของเขาและไม่หลุดเส้นกลาง Bollinger Band มีแท่งสีเขียวปิดขึ้นมาแล้วแต่นะครับแต่ตรงนี้ยังเป็นการขึ้นที่ไม่แข็งแรงนะครับเพราะอะไรเพราะ เห็นไหม RSI ผ่านนะอยู่เหนือเส้น50หักหัวขึ้นผ่านตัวของแท่งเทียนอยู่เหนือเส้นกลาง Bollinger Band ผ่านแต่ MACD เห็นไหมครับเป็นแท่งสีแดงเข้มอยู่เลยนะครับเป็นแท่งสีแดงเข้มอยู่เลยบ่งบอกว่าโมเมนตัมที่ขึ้นชุดนี้ของ BNB ยังไม่ใช่การขึ้นที่แข็งแรงนะครับไม่ใช่การขึ้นที่แข็งแรงดังนั้นตอนที่มันจะขึ้นเนี่ยมันก็อาจจะขึ้นไม่ได้ไกลแล้วอาจจะพักตัวปรับสมดุลก่อนนะครับเพื่อให้ MACD เนี่ยมัน confirm เป็นแท่งสีเขียวเข้มแล้วเดี๋ยวเขาจะเป็นการขึ้นที่แข็งแรงเบรก410 เหรียญไปได้นะครับถ้าเบรก410 เหรียญไปได้เนี่ยก็จะมองที่470 เหรียญต่อไปนะครับสำหรับตัวของ BNB นะภาพ1ชั่วโมงก็จะสังเกตเห็นว่าที่4ชั่วโมงเนี่ยมันยังเป็นการขึ้นที่ไม่แข็งแรงนะครับเพราะ1ชั่วโมงเองนะครับยังกลับเทรนไม่สำเร็จเลยนะครับเห็นไหมว่า Three Golden นะครับ Three Golden ยังเป็นแท่งเทียนสีเหลืองอยู่เลยนะครับเพราะตัวของ MACD เนี่ยเขายังไม่ได้คอร์สศูนย์ขึ้นมาเนาะนะครับดังนั้นผมก็เลยคิดว่าวันนี้นะครับถ้า BNB เนี่ยขึ้นไปแล้วนะครับ ย่อไม่หลุดเส้นกลางเราเด้งไปต่อเนี่ย วันนี้อาจจะไปต่อได้แต่ไปได้ไม่ไกลเพราะว่าไอ้4ชั่วโมงเนี่ยยังไม่ได้ confirm นะครับ แต่ส่วนตัวมองว่าน่าจะไปต่อนะครับ ภาพรวมในวันนี้นะครับ ส่วนใครไม่รู้ว่า Three Golden คืออะไรนะครับ คุณไปหานะครับ ไป search เอานะ Three Golden by Moon Alert นะครับ Moon Alert นะ ไป search ใน YouTube เอานะครับ นี่ผมลงคลิปไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะหรือเดี๋ยวจะแปะลิงก์ให้ก็ได้อะ service หน่อยนะครับ <laughs> อะ service หน่อยนะเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ ถ้าเกิดใครไม่รู้นะครับว่า indicator นี้นะครับคืออะไรไปเรียนรู้กันนะครับ indicator ดีๆนะครับ ไม่ต้องไปนั่งขอใครใช้นะครับ ไม่ต้องมานั่งรอส่งเมลนะครับ เขียวซื้อแดงขายง่าย ๆ แบบนี้นะครับ ก็ ถ้าอยากใช้เนี่ยก็ไปศึกษากันเอาเองนะครับ <laughs> มาผมก็ไม่รู้เหมือนกันทำไมคนชอบอะไรเรื่องยากๆนะครับ แล้วผมก็ ถ้าผมส่งเมลบ้างเนี่ยผมน่า <laughs> จะมีคนใช้เยอะนะ แต่ไม่เป็นไรครับ ไม่ต้องมาใช้เยอะนะครับ คนใช้น้อยๆดีแล้วนะ ผมจะได้แบบกำไรกันอยู่แค่ในกลุ่มของผม <laughs> อ่ะมาต่อไปนะครับ แต่ก็ทุก indicator นะครับ อยู่ที่ว่าใครถนัดอันไหนนะ ไม่ได้มีอะไรดีที่สุดนะครับ ไม่ได้มีอะไรแย่ที่สุด อยู่ที่เราถนัดอันไหนนะครับ แล้วเพราะว่ามันไม่มี indicator ไหนการันตี 100%ว่าคุณจะได้กำไรนะ มานะครับ Ethereum ก็ยังไม่ผ่านนะครับ โอ้โห ไอ้นี่มันเป็นแนวต้านคอนกรีตเสริมเหล็ก 10 ชั้นหรือเปล่าเนี่ย 3,180 เหรียญนะครับ เป็นแนวต้านนะ ไม่ผ่านนะครับ เมื่อวานย่อลงมาข้างล่างเลยนะครับ ภาพ day ก็สวยนะครับ สวยแต่ว่าเริ่มแผ่วแล้วเริ่มแผ่วนะครับ แต่ผมมองว่ามันก็ควรจะแผ่วแหละนะครับ มันขึ้นมานานแล้วนะครับ ให้พักตัวบ้าง ก็ดู4ชั่วโมงแล้วเนี่ย ที่เราตีฟิโบนัชชีไว้ใช่ไหมครับว่า Ethereum เนี่ยอาจจะ ลงมาแถวแถว 38% หรือเส้นสีเหลืองตรงนี้นะครับ เส้นสีเหลืองตรงนี้ก็ย่อลงมาบริเวณ 38% นะครับ แล้วไม่หลุดถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ แต่ด่านต่อไปของ Ethereum เนี่ยคือไอ้เส้นกลาง Bollinger Band ตรงนี้นะครับว่ามันขึ้นไปเนี่ยมันจะผ่านหรือเปล่า ถ้าไม่ผ่านเนี่ยมันก็จะย่อลงมาเก็บสะสมพลังใหม่แล้วค่อยขึ้นไป test นะครับ แต่ถ้ามันผ่านเลยเนี่ยก็ต้องมาลุ้นการเบรก เบรกนะครับ เบรกย่อเด้งไหมเพื่อ confirm ว่าอ่ะฉันผ่าน โดยการเบรกนะครับ ย่อเด้งเพื่อเป็นการ confirm ว่าอ่ะฉันจะไปต่อแล้วนะครับสำหรับ Ethereum นะครับ มีแนวต้านอยู่ที่ 3,180 เหรียญนะครับ ก็ผมมองว่าใครเป็นสายเล่น breakout เนี่ยเบรกแนวต้านเนี่ยคุณรอเบรกย่อเด้งนะครับที่ 3,180 ก่อนนะครับ แล้วค่อย follow buy นะครับ ถ้าผ่านแนวต้านนี้ไปได้นะครับ เจอกันอีกที 3,440 เหรียญนะครับภาพ 1 ชั่วโมงกำลังกลับตัวอยู่เลยนะครับ Ethereum แต่ก็ต้องมารอดูกันนะว่าวันนี้1ชั่วโมงจะกลับตัวได้ไหมนะครับ เพราะว่า ตัว indicator เองเนี่ยโหอีกไกลเลยนะครับ ดูจาก MACD เนี่ยเห็นไหม MACD อยู่ข้างล่างแบบโอ้อยู่ไกลจังเลยนะครับ ก็เลยมองว่า Ethereum เนี่ยวันนี้นะครับ อย่างดีที่สุดนะ อย่างดีที่สุดเนี่ยเขาก็อาจจะทำให้แบบ อาจจะ cross ศูนย์ขึ้นมานะครับ วันนี้นะก็อาจจะไม่ได้วิ่งแรงมากนะครับ ก็เป็นการปรับสมดุลซะมากกว่านะครับ Ethereum เพราะมันลงไปเสียทรงเลยนะครับ ในภาพ1ชั่วโมงนะ ก็มองว่าวันนี้ Ethereum นะครับ ถ้าตลาดมันเป็นใจเนี่ยก็อาจจะเป็นการปรับสมดุลสะสมพลังก่อนนะครับ อย่างดีที่สุดคือ confirm แล้วว่าโอเคฉันเนี่ยเป็นโซขาขึ้นพร้อมที่จะไปต่อแต่ยังไม่น่าจะวิ่งวันนี้นะครับ Ethereum นะแตกต่างจาก BNB เลยนะครับ BNB นี่พร้อมพุ่งชนนะครับ <laughs> นะถ้า Ethereum ก็พักก่อนนะครับ ขึ้นมาแรงแล้วนะ มานะครับ ADA นะครับ <laughs> โคตร bullish นะครับ พระเอกช่วงนี้เหลือเกินนะครับภาพ day เนี่ยนะครับ หลังจากที่เขียวแรงไปเนี่ยก็ขึ้นกันรัวๆเลยนะครับ ตอนนี้ติดแนวต้านอยู่ยังไม่ผ่านนะครับ ต้านเดิมอยู่ที่ 1.9 เหรียญนะครับ ต้านเดิมอยู่ที่ 1.9 เหรียญ และที่สำคัญเลยนะครับ MACD แข็งแรงโคตรๆนะครับ เป็นแท่งสีเขียวเข้มแบบนี้นะครับ เป็นแท่งสีเขียวเข้ม ผมบอกเลยนะครับ ภาพ day เป็นการขึ้นที่แข็งแรงมากๆนะครับ ก็สังเกตเห็นว่า เอ้ย Cardano เนี่ยนะครับ ขึ้นไปนะครับ ติดแนวต้านย่อลงมานะครับ เนี่ย โอ้โห ย่อลงมาเป๊ะมากเลยนะครับ ติดที่เส้นแนวที่ตีไว้พอดีนะครับ ไม่หลุดเส้นกลาง Bollinger Band แล้วไปต่อนะครับ แต่เหมือนกับตัวนี้เลยนะครับ Cardano เนี่ยมันเหมือนกับ BNB เลยคือเนี่ย4ชั่วโมงมันยังไม่ได้เป็นการ confirm ว่าเป็นการขึ้นที่แข็งแรงนะครับ ดังนั้นผมก็เลยคิดว่าตรงนี้อาจจะไม่ได้ผ่านไม่ผ่าน23%นะครับ หรือโอเคเคสนี้ก่อนนะครับ ถ้ามันไม่ผ่านแล้วผมก็มองว่าน่าจะเป็นการย่อลงมาหรือ sideway แถวๆนี้แหละนะครับ เพื่อที่จะรอ MACD confirm แล้วค่อยขึ้นกันสักเป็นกิจจลักษณะอีกทีนึงนะครับ หรือถ้าเบรกไปได้นะครับ ก็คิดว่าอาจจะมีการพักตัวอยู่บริเวณนี้นะครับ เพื่อที่จะรอปรับสมดุลให้มันเป็นสัญญาณแล้วเฮ้ยฉันเป็นการขึ้นที่แข็งแรงนะครับ พร้อมที่จะไปต่อนั่นเองนะครับ ผมมองว่า ขึ้นได้นะ แต่อาจจะขึ้นได้ไม่ไกลนะครับ ตัวของ RSI ก็ยังมีพื้นที่ขึ้นได้อยู่นะสำหรับ Cardano นะครับ ภาพ 1 ชั่วโมงล่ะ เห็นไหม 1 ชั่วโมงนะครับ เป็นการกลับเทรนที่ไม่สวยเลยนะครับ เพราะว่ามันกลับเทรนทีเดียวปั้งนะครับ ปั้งแรงๆแบบนี้เนี่ย ผมบอกทุกครั้งเลยนะครับ กลับเทรนแรงๆแบบนี้โดยที่ไม่มีการ confirm ถ้ามันไม่ใช่bullish จริงๆเนี่ย สุดท้ายเดี๋ยวเขาจะลงมาพักตัวนะครับ ลงมาพักตัวในภาพ1ชั่วโมงก่อนแล้วดูว่าตอนมันย่อเนี่ย มันย่อไม่หลุดเส้นกลาง Bollinger Band นะครับ แล้วพักตัวตรงนี้สักแป๊บนึงก่อนนะครับ แล้วก็ไปต่อเลยนะครับสำหรับภาพของ Cardano ผมมองว่าน่าจะมีการย่อมาพักตัวนะครับ ก็เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะว่าช่วงบ่ายช่วงเย็นเนี่ย มันจะวิ่งหรือเปล่านะครับ มันจะวิ่งหรือเปล่าพักตัวเสร็จหรือยังนะสำหรับตัวของ Cardano นะครับ ก็ผมมองว่า BNB เนี่ยผมให้นะอันดับหนึ่งนะครับดูทรงนะดูทรงจาก1ชั่วโมงเนี่ย BNB น่าจะวิ่งนะครับน่าจะวิ่งนะวิ่งเร็วที่สุดนะครับลองมาเป็น Cardano นะแล้วก็ Ethereum เนี่ยก็น่าจะ <laughs> ยังไม่วิ่งนะครับพักตัวก่อนนะครับพักตัวก่อนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะ เราคุยในภาพของที่ว่าถ้า Bitcoin ไม่แดง Bitcoin ไม่ลากพี่ๆน้องๆลงไปด้านล่างนะครับถ้า Bitcoin แดงเนี่ยก็เรียกว่าวันนี้ก็คงจะไม่ได้เห็นใครวิ่งนะครับ <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเขาอาจจะไซด์เวย์แล้วก็เปิดทางให้น้องๆวิ่งก็ได้ไม่มีใครรู้นะครับก็ต้องรอมาติดตามกันนะครับ วันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับถ้าเกิดใครชอบคลิปแบบนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับเวลาผมลงคลิปหรือโพสต์อะไรใน Facebook เนี่ยนะครับเพื่อนๆจะได้เห็นกันนะเพื่อนๆจะได้เห็นกันนะครับสำหรับนี้ ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ